ให้มันดีๆมันจะเป็นนางอาจจะว่า
เอ้ยยังไม่ใช่สม
เดี๋ยว แกมากระถินตัว
ใช่ไหมเทียน
เออ
จะมาใส่
เอามาแต่สวน
พัฒนาแต่
โอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นไปสวนมาดิเพิ่นไปไปสวนเฮากับว่าอย่าไปเด้อเท้า
อะไร เออ
ดื้อมึนมึนไปจนดินมาฝากซะบัดนี้แกตัวบัดนี้
คักคัก
นี่เป็นจัง
จากกระถินมีแต่เม็ดงามๆพี่น้องเอ้ย
บ่ย่อยอยู่อยู่สวน
เออเออ
สิแกะใส่ตู้เย็นไปกินเถอะสัวตำบักหุ่งจ้ะ
ไปตามมาห้องนี่เขาท้าได้พี่น้องเอ้ย
ท่าแล้วเนาะ
คักคักคัก จะนั่งใจให้นั่งครับพี่น้อง กระถินหน่อยกระถินหน่อย
บ่แม่นกระถิน บ่แม่นกระถินใหญ่เด้กระถินน้อยบ้านเฮาแซ่บๆ
อืม
นางไข่ต้ม
นี่พี่น้อง เม็ดงามๆสวยๆเลย
ตึงพร้อมเด้มากินตำบักหุ่ง
แซ่บขนาดละอืม
แล้วปีนี้บ่ทันได้ไปสวนเลยสิหมดปีมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจะไป
ใจ ห้อยห้อยใส่กับตำบักหุ่งนี่เอ้ย
กำโยนปวกปวกตัวพี่น้อง
บ่ทันได้เบิดเด้พี่น้องนี่ เหลือจักโลนึงดอกว่า
ได้อยู่
<laughs> เอาละครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย